สวัสดีครับคุณจูนคุณแนชครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
PROVENQ คืออะไรฮะ
ขายเสื้อผ้าแบรนด์เนมแฟชั่นออนไลน์ค่ะ ในราคาครอบครัวค่ะ
ในราคาครอบครัวแล้วมันจะทำราคาครอบครัวยังไงถ้าเกิดเรารับมาแพง
เรารับมาถูกอยู่แล้วครับ
อ๋อเรารับมาถูกอยู่แล้ว
<laughs> ครับผม
คือ connection ของคุณ
ต้นทุนต้องดี
ใช่ค่ะ
connection คุณต้อง แน่นครับผมอ้าวเชิญครับ
ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ครับ
ะ
สวัสดีครับ Shark พวกเรา Proven Q นะครับผม
สวัสดีค่ะ พวกเรา ProvenQ ค่ะ
ก่อนอื่นนะครับต้องขอเล่าประสบการณ์ทางด้านการทำธุรกิจแฟชั่นนะครับผมเมื่อ 8 ปีก่อนครับ 8 ปีก่อนผมอายุ 14 ได้ไปเรียนต่อที่อเมริกานะครับผมแล้วก็ ช่วงนั้นเนี่ยไม่มีความมั่นใจเลยครับ การแต่งตัวหรือการเข้าหาผู้คนทั้งที่ เราพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะครับผมก็ หลังจากเห็นเพื่อนๆที่แต่งตัวดีๆเนี่ยเราก็อยากแต่งตามและมีความมั่นใจเหมือนเขาครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ศึกษาแล้วก็ไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆนะครับผมลองแต่งตัวใหม่ๆนะครับได้ผลลัพธ์ที่รักตัวเองมากขึ้นนะครับผมแล้วก็มีความมั่นใจในการเข้าหาผู้คนมากขึ้นนะครับทำให้ผมเนี่ยสามารถ ทำการสนทนากับผู้คนชาวต่างชาติได้ดีนะครับหลังจากนั้นนั่นคือ passion แรกของผมที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจนี้นะครับ แล้วก็หลังจาก 2 ปีที่เรียนนะครับผม อายุ 16 เนี่ยได้ทำขายทางด้าน eBay และ Instagram นะครับมีผู้ติดตามมากมายแล้วก็ได้เปิดหน้าร้านเป็นของตัวเองด้วยครับทางในห้างสรรพสินค้าครับรายได้ต่อเดือนเนี่ยหลัก 1 ล้านบาทขึ้นไปนะครับผม แล้วก็ระยะเวลา 3 ปีผ่านไปครับก็มีเหตุที่จำเป็นที่ต้องกลับมาเมืองไทยนะครับผมซึ่งก็ปิดตัวธุรกิจตรงนั้นลงไปนะครับ ธุรกิจที่ นำมาเปิด เมื่อ 1 ปีที่ผ่านมานะครับระยะเวลาในการทำนะครับชื่อว่า PROVENQ นะครับผม
ค่ะ ProvenQ นะคะ หลักๆก็คือเราเนี่ยจะขายเสื้อผ้าแฟชั่นเป็นแบรนด์นะคะ แบรนด์หลักๆที่เราจะนำเข้ามาเนี่ยก็จะเป็น Adidas Nike Supreme แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายแบรนด์เลยค่ะ จุดเด่นหลักๆนะคะก็คืออย่างที่เขาได้บอกไปเบื้องต้นนะคะ คือเราอยากให้คนที่ลูกค้าเนี่ยเขาได้สวมใส่เสื้อผ้าที่เขารู้สึกว่าเขาออกไปเจอคนอื่นแล้วเขามั่นใจมากขึ้นค่ะแต่เราเนี่ยเน้นในเรื่องของความประหยัดนะคะ ลูกค้าที่เขาได้เสื้อผ้าที่เขาต้องการเนี่ยเขาจะได้ทั้งความประหยัดและความคุ้มค่าค่ะ อีกหนึ่งจุดที่ลูกค้าเขา feedback กลับมาว่าเขาประทับใจของเราก็คือในเรื่องของบริการหลังการขายค่ะ ทางร้านเราเนี่ยก็คือจะให้บริการในเรื่องของการเปลี่ยนคืนสินค้าที่ลูกค้าเนี่ยซื้อไปแล้วอาจจะบางท่านใส่ไม่ได้ค่ะ ซึ่งผลตอบรับเนี่ยดีมากเพราะว่ามันทำให้ลูกค้าเนี่ยเขารู้สึกว่าเขามั่นใจที่จะกลับมาซื้อร้านเราต่อไปซ้ำๆค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เขาปากต่อปากไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะของเราก็จะมีช่องทาง 2 ช่องทางก็คือทาง Facebook แล้วก็ Instagram ค่ะ
ครับผมรายได้หลักๆนะครับในตอนนี้นะครับผมก็ผ่านจากการ live streaming ทาง Facebook ครับผมซึ่งมาแรงมากๆนะครับแล้วก็อีกทั้งทำคอนเทนต์รูปภาพและวิดีโอการขายนะครับลงทางช่อง Facebook และ Instagram ครับผมแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางที่เพิ่งเริ่มทำนะครับก็คือการโพสต์ขายใน Shopee นะครับผม
ผมมีคำถามครับ ประหยัดของคุณนี่ ช่วยตีความคำว่าประหยัดให้ผมหน่อย
ได้ครับราคาประหยัดนะครับ สินค้าของเราในแต่ละชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น Adidas หรือ Nike เนี่ยของแท้นะครับจะมีราคาเนี่ยต่ำกว่าราคา ป้ายราคา original นะครับ 50-80% ครับ ทางร้านเราเน้นการขายสินค้าเป็น discounted เป็น fashion for less นะครับผมอิงมาจาก ต้นแบบก็คือร้าน Marshalls หรือ TJ Maxx นะครับที่อเมริกานะครับผม
คือประเด็นที่ผมถามคือคุณได้ของมาในราคาที่ถูกกว่า
ครับ
ใช่
ราคา
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ปกติ
ต้นทุนที่ถูก
ซึ่ง แล้วเป็นของตกรุ่นหรือว่าเป็นของที่อยู่ใน
ค่ะ
season ครับหรือ off season
ก็เป็นของ คือสมมุติว่าเป็นของตกรุ่น1ปีครับก็คือเป็นของเซลล์มาจากทางแบรนด์ใหญ่แล้วนะครับผมซึ่งทางแบรนด์ใหญ่เนี่ยส่วนมากอ่ะเขาก็จะขายพวกคอลเลกชันเนี้ยไม่หมดครับเลยต้องเอามา
เซลล์
distribute ไปทางส่วน store ต่างๆแล้วก็ทางด้านของ outlet ของเขาเองด้วยนะครับผมก็เรานำสินค้าเนี่ยมาจาก แต่ณตอนนี้นะครับ นางช่องทางในการนำสินค้าของเราเนี่ยมาจากทาง outlet เป็นส่วนมากนะครับผมซึ่งก็จะมีทีมของเรานะครับไปเติมของนะครับผมซึ่งได้ของทุกรอบการันตีนะครับผมแล้วก็ได้ของในราคาต้นทุนที่ถูกด้วย
เบรกนิดเดียวฮะก่อนถามต่อต้องการอะไรฮะยังไม่ได้
นะครับ
offer เลย
อ๋อขอโทษ
ค่ะ <laughs> ก็คือวันนี้นะคะเราขอ เงินทุนจำนวน1,500,000 บาทแลกกับหุ้นส่วน 20% ค่ะ
ตอนนี้เงินทุนเรามีพอที่จะเติมของแล้วขายของได้อยู่รอดนะครับผมแต่ว่า เงินทุนที่จะมาขอ Shark ทุกท่านในวันนี้จะนำไปทำ online marketing เพื่อเพิ่ม awareness ครับ
ตอนนี้ขายออนไลน์ 100%ถูกไหมครับ
ตอนนี้ ออนไลน์ 100%
อันนี้ทีมงานกี่คนยังไงครับ
ค่ะ
ทีมงานตอนนี้มี
หลักๆก็จะมีเรา2คนนะคะแต่ว่า
แล้วก็พาร์ทไทม์2
พาร์ทไทม์ประมาณ2คนค่ะ
ขายอยู่เดือนละเท่าไหร่ฮะ
เดือนหนึ่ง นับเป็นไลฟ์ต่อครั้งนะครับเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งได้ 100,000 บาทนะครับในเป็น ยอดขายนะครับผมส่วนกำไรเนี่ยได้ประมาณเฉลี่ยแล้ว 18 ถึง 30% ครับก็ตรงกลางก็ประมาณ 20%
ถามคำถามง่ายๆเลย
ครับ
อย่างเงี้ยคุณมาตั้งเนี่ยเรือ Supreme เนี่ยคุณขายเท่าไหร่
อ๋ออย่างเรือ Supreme นะครับอยู่ที่ 18,000 บาทแต่ว่า อันเนี้ยราคาตลาดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 25,000 ถึง 30,000 บาทนะครับผม
ผมก็นั่งอยู่บ้านแล้วสั่งมาที่บ้านอ่ะ
อ๋อจริง <laughs> ครับ
สั่งจากอเมริกาเขาก็ ship มาให้
ครับ
ประมาณ400เหรียญ
อ่ะ
นะแล้วคุณจะมีอะไรผมก็ซื้อได้ มันมีเว็บไซต์เป็นร้อยๆเว็บเลยในเมืองนอกวันนี้คุณชอบเสื้อตัวนี้กางเกงตัวนี้ยี่ห้อไหนมีเต็มไปหมดทุกอย่างอ่ะ
ครับ ครับ
ก็ ship พรุ่งนี้ก็ ship ถึงแล้วอาทิตย์หนึ่ง
ที่คุณทำออนไลน์เนี่ยต่างยังไงกับเจ้าอื่น
ครับผม
คุณบอกว่าคุณจะขอเงินเนี่ยไปทำ online marketing แล้วคุณมี make sure ได้ไงว่าลูกค้าเนี่ยจะมาซื้อกับคุณ
ส่วนมากนะครับเราจะไม่ได้โพสต์ว่าเทรนด์นี้จะกำลังจะมาแล้วเราต้องไปรอต่อคิวเพื่อไม่ให้มีความมั่นคงนะครับผมเราจะเน้นในการเติมของก่อนนะครับผม
ดิฉันมีความรู้สึกว่าคือเรานั่งฟังเสียเวลากันมากเลย15 นาทีตรงจุดนี้ดิฉันมองไม่เห็นว่ามันเป็นธุรกิจดิฉันมองไม่เห็นว่ามันเป็นอะไรที่ต้องนั่งฟังเพราะมันไม่มีสินค้าของตัวคุณเองใครๆก็ทำได้แล้วเขาก็ทำกันตั้งเยอะตั้งแยะ ตาม online marketing เยอะแยะมากมายก่ายกองเหลือเกินอยู่ดีๆคุณก็มาตั้งโชว์สินค้าของชาวบ้านชาวเมืองเขาเพื่อมาโฆษณา ไม่รู้ว่าจะมานั่งเสียเวลากันทำไม มันก็คือเป็นเพียงแค่การ ซื้อมาขายไป นี่ไม่ใช่ธุรกิจสำหรับดิฉันค่ะขอบคุณค่ะ
คุณไม่มีจุดขายของตัวเองเลยนะฮะผมขอผ่านเหมือนกันครับ
เช่นกันครับก็จะผ่านนะครับผมแต่ว่าก็คิดว่าคุณก็ทำไปได้มันเป็น passion ของคุณอ่ะแต่อาจจะไม่ได้เป็นธุรกิจที่เหมาะกับ Shark ที่จะลงทุนแล้วก็ได้ return เยอะๆครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ
คือเอาเป็นว่าที่อธิบายไปทั้งหมดนะฮะมันไม่ได้มีอะไรผิดในสิ่งที่ทำ
ครับ
เพียงแต่ว่าการตั้งมาหาเงินหรือเงินลงทุนเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะกันแต่ว่า ผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะเป็นลูกค้าคุณ
ครับ
แน่นอนอ่ะในวันหนึ่งวันหนึ่งเพราะคุณอาจจะมีของที่มัน limited แล้วเราอยากได้กัน
ครับ
นะอันนั้นอ่ะดีแน่นะแต่ว่าแค่ว่าในแง่ของ raise เงินเนี่ยมันไม่ได้เป็นรูปบริษัทมันทำไม่ได้นะบางอย่างคุณหิ้วมาขายบางอย่างคุณสั่งมาเป็นล็อตมันไม่แน่ไม่นอน
อืมครับ
นะเพราะฉะนั้นอันนี้มันอาจจะเป็น personalize เป็นบุคคล เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเป็นลูกค้ากันโอเคผ่านกันครับ
ครับขอบคุณครับ
สู้ต่อไปนะครับ
ขอบคุณมากครับ
สู้ต่อไปนะครับผมก็ขอผ่านนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ได้
สู้ๆนะครับ
ครับ
<laughs> ผมเพิ่งสั่งมา
ดุมากเลย
เออ นี่ ไม่เป็นการแสดง
พูดไม่ออกเลยว่า
เปล่า
มันต่างยังไงอ่ะ
รู้สึกจริงๆ
อยากให้คุณแนนเป็นคนปิดให้
นี่คือนิสัยดิฉัน ไม่ใช่การแสดง